เต้าหู้ตุ๋นนุ่มนุ่ม เต้าหู้ตุ๋นแบบนี้ นุ่มอร่อยมากค่ะ มาลองทำกันนะคะ วันนี้มาทำเมนูเต้าหู้ เต้าหู้แบบญี่ปุ่น มีเต้าหู้ วันนี้ใช้เต้าหู้เห็ดหอมแบบญี่ปุ่นนะคะ หรือจะใช้เต้าหู้ขาวของ บ้านเราก็ได้ พอดีในตู้เย็นมีอันนี้ก็เลยใช้ มีหอมแดง หรือจะใช้หอมแขก มีกระเทียม ไข่ไก่สามฟอง มิริน ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา พริกไทยป่น ต้นหอม ก็มีงาขาว มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีพริกป่น มีน้ำเปล่าสามส่วนสี่ถ้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีมิรินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่เป็นไร ตัวนี้ หั่นเต้าหู้หนาประมาณครึ่งนิ้ว หรือถ้าเป็นเต้าหู้ขาวก็จะต้องหั่นหนากว่านี้ เพราะว่าเวลานำไปทอดแล้วเดี๋ยวมันจะ เละ โรยเกลือป่นเพื่อไม่ให้เต้าหู้มีกลิ่น ทิ้งไว้ประมาณห้านาที เรามาเตรียมเครื่องปรุงนะคะ ซอยหอมญี่ปุ่น เตรียมไว้ หรือจะใช้ผักอื่น เช่นถั่วงอกหรือไมโครกรีนก็ได้ค่ะ สับ หอมแดง สับกระเทียม หอมสับกับกระเทียมสับ ใส่ถ้วย แล้วเราก็มา ใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะ มิรินหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ งาขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกป่น หนึ่งช้อนชา ใส่พริกไทยอีกนิดหน่อย เพื่อให้หอมหอม เมื่อกี้ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ใส่เพิ่มอีกสองก็เป็นสาม ซีอิ๊วขาวค่ะ ผสมให้เข้ากัน แล้วเติมน้ำ เสร็จสามส่วนสี่ถ้วย ต้อง สังเกตดูเรื่องเต้าหู้ ถ้าเต้าหู้เยอะเราก็จะเพิ่มเครื่องปรุงไปนะคะ ให้พอดีกัน เอาเต้าหู้มาแล้วก็ซับน้ำออก เพราะเดี๋ยวเราเอาไปทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็น ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อย เอาเต้าหู้ลงไปทอด ให้เหลืองทั้งสองด้าน พอเต้าหู้เหลืองได้ที่แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุง ที่เราเตรียมเอาไว้ ปิดฝา ตุ๋นต่อไปอีกประมาณห้านาที สังเกตดูว่าอย่าให้น้ำแห้ง ถ้าน้ำแห้งเราสามารถเติมได้ค่ะ ตุ๋นไฟอ่อน ตุ๋นแบบนี้จะทำให้เต้าหู้นุ่มมากๆ ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ จะเค็มๆหวานนิดหน่อย รสนัวๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ไข่สามฟองนะคะ ปิดฝา ตุ๋นต่อไปอีกสักครู่ ตอนนี้เราสังเกตดูไข่ ชอบไข่สุกหรือไข่ดิบแค่ไหนเราก็กะ เพราะว่าเต้าหู้ตุ๋นนี่เราสุกแล้ว พอใช้ได้เราก็ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นลงไป แล้วก็ปิดฝาให้ต้นหอมสุก การใส่ผักข้างบนนะคะ จะเปลี่ยนเป็นผักอื่นก็ได้ตามที่เราชอบ จะเป็นยอดอ่อนทานตะวันหรือกะหล่ำปีซอยหรือถั่วงอกก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ พอต้นหอมสุกได้ที่เราก็เติมผักชี หั่นฝอยๆลงไปนะคะ ให้หอมๆ เป็นอันเสร็จค่ะ เรามาจัดใส่จาน แล้วเดี๋ยวเราไปทานกันเต้าหู้นุ่มนุ่ม นุ่มนุ่ม นุ่มกำลังดี มีน้ำขลุกขลิก เอาไว้คลุกข้าว อร่อยเลยค่ะ เมนูนี้ทำบ่อยเหมือนกัน เพราะชอบ เมนูนี้จะทานเล่น หรือจะทานเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ ทานเล่นก็อร่อยนะคะ ไม่เค็ม